สวัสดีครับ และตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงสถานที่จัดไลฟ์แล้วนะครับ ก็สถานที่ก็จะเป็นร้านอาหารสุภาพชนนะครับ ซึ่งเป็นร้านขายของฝากนะฮะซึ่งก็จะมีการจัดเซตไลฟ์ในตอนกลางคืนนะฮะเดี๋ยวเราเข้าเดินเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันตามมาเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ ก็เดี๋ยว อุปกรณ์ที่ผมเตรียมก็จะเป็นชุดไฟนะครับในโฟโต้นะครับ แล้วก็ จะมีจอ แอล ซี ดี นะครับเอาไว้ดูคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ ข้างในนี้ก็จะเป็นพวก Sound Effect นะครับ แล้วก็ Capture Card นะครับ วันนี้เรามี Sound Effect มาด้วยนะครับ แล้วก็ไลฟ์นี้เนี่ยเราก็จะใช้เป็นกล้องของตัว Sony แซด วี หนึ่ง นะครับในการไลฟ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่ากล้องนะครับ แล้วก็วิธีใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดู setup กันนะครับ เข้าไปที่ นี่ครับ Setting Reset นะครับ กดเข้าไป แล้วก็เข้าไปที่ตัวนี้เลย Initial นะครับ Light แล้วก็ Reset ให้เป็นค่าโรงงาน เพื่อที่จะให้สีหรือการ Reset ใหม่ของกล้อง เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่ามีการตั้งค่าอะไรไว้บ้างนะครับ หลังจากนั้นก็จะตั้งเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่ามันจะเป็นภาษาที่เข้าใจง่าย ๆนะครับ แค่นี้ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบ เอ็ด
ยี่ยี่ห้า
ยี่ห้า
ยี่ห้ายี่ห้า
เดือนห้า
เวลาตอนนี้น่าจะเป็นมา
สิบ
เที่ยง
สิบสอง ห้าสิบโอเค โอเคครับ อันนี้คือ setup ของตัว กล้องนะครับ เวลาที่เราใช้ไลท์นะครับ ให้กดโหมดตัวนี้ครับ กดโหมดตัวนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็น กดโหมดนี่ครับ หมุน เป็นวิดีโอ แบบนี้นะครับ
วิดีโอ
อ่า แล้วก็ เราต้องใช้เป็น M นะครับ M ก็คือ Manual ในการเซตนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ ห้าสิบ เฟรม เราจะปรับ Speed Shutter ตัวนี้เนี่ย ไว้ที่ สอง เท่าของ frame rate ก็คือ หนึ่งร้อย รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานจะมีโหมดหน้าเนียนอยู่ให้เนี่ย ซึ่งเปิดเวลาเป็น Middle นะครับ ตั้งค่าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปตั้งกล้องกัน แล้วก็ไปดูมุมกันนะว่ามุมแต่ละมุมเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ ทีนี้เราก็เลื่อนหาจุดตรงกลาง เนี่ยครับ อย่างเช่นถ้าเราปรับตรงนี้มันสว่างไปเห็นไหม
อา มันสว่างไป
มันแล้วคือเราเอาตาเรามองได้เลยว่าอ๋ออันนี้มันสว่างนะ
อ้อ โอเค อะฮะ
ก็ลดลง นะครับ อันนี้ก็มืดไปเห็นนะ
อาๆๆ
อันนี้ก็มืดไปก็ค่อยเอาแสงขึ้นให้ให้ดูพอดีครับ
อืม อืม
สมมติถ้าเราดูว่าตรงนี้อ๋อพอดีละก็กดตรงกลางตัวเนี้ย
อา
ตกลง
โอเค
แค่นี้ส่วนฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยทุกอย่างมันจะรวมไว้ที่ ไอ เอฟ เอ็น หมด
อา เอฟ เอ็ม
กดลงไปนะครับ แล้วก็อันนี้คือโหมดหน้าเนียน ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้
อือๆ
นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นในเรื่องของอุณหภูมิสี
อืม
จะให้เหลืองหรือให้ฟ้าเนี่ยปรับตรงนี้ได้ ก็กดลงไป
แล้วมัน มันเอายังไง มันจะฟ้าหรือเหลืองดีอะคะ ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ถ้า ถ้าเราปรับใช่ไหม ผมจะให้เป็นออกกลางๆดีกว่า ให้มันเหมือนแสงพระอาทิตย์โดยตรงก็คือจะปรับไว้ที่ประมาณนี้
อืม อ๋อ ค่ะ ๆ
ห้าพัน ตัวนี้ครับ สมมติถ้าเราตั้งอย่างนี้ไปมันจะเหลือง
อ๋อมันจะเหลือง อ๋อ
ถ้าเราน้อยลงไป
มันจะฟ้า
ฟ้ามันจะดูซีด ดูซีดไม่สวยเนาะ
อ๋อ
ก็เอาผ่องๆก็ประมาณ ห้าพัน ถึง ห้าพันห้าร้อย โดยประมาณเนี้ยนะ
ให้มันสีมันชัด ๆ เอาแบบถ้าเหลืองมันก็เหลือง
ถูกต้อง
อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือแบบให้มันเห็นว่าแบบ
อันนี้คือสีจริง <laughs> สีจริงเลย
เหลือ เออ ใช่ สีจริง
เดี๋ยวเราเราปรับตรงนี้ส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเราไปปรับที่คอมพิวเตอร์อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
พอกล้องมันจะได้ประมาณนี้แหละ มันไม่ได้ไม่ได้เยอะกว่านี้ละนะครับ
อา ๆ ๆ
เราใช้ไมค์ครับ ก็คืออันนี้คือจะวางอย่างนี้ มันจะมีปัญหาอยู่อันนึงตอนนี้นะครับ ให้เปิดเครื่องไว้ ค้างไว้ห้าวิ แล้วก็วาง
ก็อ๋อ คือในระหว่างชาร์จก็ต้องเปิดเครื่อง อย่างงี้เหรอคะ?
ไม่ครับ มันบางทีสัญญาณมันไม่ไม่ไม่เชื่อมกัน
อ๋อ ก็คือว่าก่อนที่จะใช้ ก็คือต้องเปิดไว้แบบนี้ก่อน
อ่าวางไว้นี้ก่อนอย่างนี้นะ
อ๋อ
แล้วกดตัวนี้ ปุ่ม pair นะครับ
อืม ไม่เคยกดเลยไม่เคยทำแบบนี้เลย
เนี่ยปุ่ม pair เนี่ย กดค้างไว้ ให้มันกระพริบทีนึง นี่เห็นนะกระพริบละ
อ๋อก แบบนี้ใช่ไหม?
ใช่ คืออย่างเมื่อวานผมไปอัดคลิปมา แล้วเสียงไม่มี พูดไปตั้งนานละ
อืม ไม่รู้เรื่องเลยอ๋อ
เสียงไม่เข้าใช่ ทีนี้นี่มันต้องเช็คเสียง อันนี้คือสัญญาณมา เห็นนะ
อ๋อ ๆ นี่ ๆ
ใช่ สัญญาณอย่างเงี้ยคือมา เวลาเราพูดเนี่ย มันจะมีคลื่นอย่างเงี้ยเข้ามา
อ๋อค่ะ ๆ
แสดงว่าเสียงมาละ ถ้าเรากดไปหนึ่งครั้ง อันนี้คือการปิดเสียง
อ๋อ
กดตัวนี้หนึ่งครั้ง
อืม
เวลาเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวติดไปด้วย
<chuckles>
ก็ได้ยินหมด
เออ ใช่ๆๆ
บางคนลืมปิด อันนี้เป็นเป็นบ่อยเป็นบ่อย
<chuckles>
ก็กดไปหนึ่งที
ใช่ วันนั้นฉันวิ่งไปฉี่ ฉันเกือบปิดลืม
เสียงก็มาเห็นนะ
ลืมปิด
ตัวนี้ก็ไม่ต้องปิดก็กดทีเดียว
อ๋อโอเค
นะครับวิธีติดตั้งก็คือจะใช้สองขีดตัวนี้
สอง ขีด
พ่วงไปที่ อาร์ เอ็กซ์
อ๋อ โอเค
อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เสียบที่
ค่ะ
Line out Line out เสียบไปที่ Hot Shoe ตัวนี้ นี่ ก่อนหน้านี้เสียบตัวนี้ไหม
ก่อนหน้านี้ใช้กับโทรศัพท์
ไม่ อ๋อ โอเคเสียบตัวนี้
มันมัน
แล้วก็เสียบไปที่ช่องไมค์
คุณจะอัดวิดีโอไว้ใช่ไหม? ใช่ ๆ ๆ อา ๆ ๆ
มีช่องเดียว ช่องไมค์
อ๋อ โอเค
เพิ่มอ่ะ ทีนี้ก็เปิดเครื่องครับ เนี่ยเปิดเครื่องมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละของเขาเลยไม่ไม่ได้เปลี่ยนโหมดไปไหนทีนี้เวลาเช็คไมค์คือ
อ๋อ
ลองพูดดูครับ
อ่ะลองพูดดูมันขึ้นมันขึ้นมันขีดอ้าวขึ้นอย่างนี้แล้วค่ะ
ใช่นี้เนี่ยให้ดูตรงนี้
อ๋อมันก็ขึ้นตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยอ๋อโอเค
มันจะวิ่งนี้ด้วยใช่ลองปิดไมค์ดูครับ
ปิด
ออกปิดเสียง
ปิดเลยใช่ไหมหรือปิดแค่ปิดเสียงปิดเสียง
ปิด มิวเห็นไหมเสียงก็จะไม่มี
ปิดเสียงมันก็ไม่ขึ้นโอเคจ้ะ
อันนี้คือวิธีเช็คเบื้องต้นเราแบบสังเกตดูอันนี้มาละเห็นนะเพราะฉะนั้นก่อนไลฟ์เราก็ต้องดูว่าไมค์มาไหม
อ๋อโอเค จ้ะเอา เสียงไมค์มาไหม
หรือว่าตอนไลฟ์ก็ได้ลุกคุยกับลูกค้าก่อนได้ยินเสียงไหมภาพชัดไหมอย่างเงี้ยเป็นปกติอยู่แล้วเนาะ
อ่าโอเคค่ะ ใช่
อ่าก็ประมาณนี้ครับก็ตั้งเสียงประมาณนี้
อืมปกส่วนใหญ่อะ เอ่อ ตั้งท่าตั้งหรือตั้งท่านอนนะคะของกล้องอะค่ะ
แนวตั้ง
อ๋อแนวตั้ง
ใช่ เออ
เธอไม่อัดวิดีโอ
ไม่ต้องก็ได้ครับเดี๋ยว
ไม่ต้องก็ได้แค่เปิดไฟ
อ๋อแค่กดอันนี้
นู่นเปิดอันนู้นก็ได้ <laughs> เปิดเลยเปิดเลย
อ๋ออันนี้
แล้วก็หมุน
แล้วก็หมุน ไม่สว่างขนาดไหนก็
อ่า
อ๋อ
หมุนไปลูก
คือความสว่างเราเราส่งอยู่ที่ไหนอะคะ
ต้องดูที่ที่ที่แบบครับ ว่าถ้าแบบ
อ๋อ ต้องดูจากฉากข้างหน้าด้วย
ต้องดูแบบ
ว่า
เราต้องไปเราต้องไปยืนตรงนี้
สว่างสมควรหรือยัง
อ๋อมายืน
เห็นนะ
อ่ะเธอเธอมายืนเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องมายืนใช่ครับ
เองจะดูเหรอ
เราเธอมายืนเดี๋ยวเราจะดูกับกับกับพี่เขาว่ายังไง สว่างยัง สว่างไหม
สว่าง
ใช่
ฝั่งเนี้ยมืด
ฝั่งนี้มืด
เห็นนะแล้ว
ต้องเพิ่มไฟ
ดูยังไงว่าฝั่งนี้มืดอะคะ
ต้องเพิ่มไฟ
มันจะมีเงาเห็นนะเห็นนะเห็นเห็นเงาปะ
อ๋อใช่ใช่
ได้ไหมมืดไหม
หลักการง่ายๆเลยดูว่ามีเงาไหมเห็นถ้ามีเงาเห็นนะเห็นเงาตรงใต้คอ
อ่าอ่า อ่า
ไหนขอดูบ้างดิ
ก็คือตรงนี้มันต้องเปิดด้วยไหมคะ
ตรงไหนมีเงาไหนอามลงไปยืนดูดิ
มันจะมีเงาตรงคอตรงเนี้ย
ตรงไหนอะ
ใช่
นี่ไงเงาอยู่
ลองปิดไฟให้หน่อยครับ เห็นไหมเรามาดู
อ่าใช่เป็นเงาเห็นมืด
อ่าลองเปิดไฟให้หน่อย เห็นนะ
อ๋อ
เห็นนะ
เออสว่างแล้วสวยอะ
อ่าลองมายืนเดี๋ยวผมปิดให้ดู
สว่างแล้วสิเออสวยแล้วอ่ะชัดแจ๋วเลยอ่ะ
ไหนฟิล์มลองมายืนดูดิพี่จะดูบ้าง
อันนี้ปิด
อ่ะอย่าเพิ่งนะพี่อย่าเพิ่งเปิดนะนะเอาฟิล์มมายืนดูก่อน
ได้ได้ได้
อ่ะแล้วไงต่อ
เข้ม
อุ้ยเออใช่
เออเห็นไหม
เห็นนะ
สว่าง
ดูดีเลยอะฟิล์มเหมือนคนขึ้นมาเลยอะ
เห็นนะ
เฮ้ยก็คนเธอ
เห็นนะ อันนี้คือไฟสำคัญ
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าไฟนี้ก็สำคัญนะอามต้องเปิด
ใช่ก็คือก็เปิดเปิดส่องไปที่ของใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่
ใช่เพราะว่านะเราต้องหา
มันก็ละอ๋อ
ย่อย่อไอ้จอนี้ลงมา ใช่ใช่ ย่อย่อ อ่านั่นแหละครับ ย่อลง บวกตัวนี้
อืม
แล้วก็ apply apply LUT
อันนี้
อ่า โอเคครับ แล้วก็ browse
กดเลยนะ
อ่ากดเลยครับ browse ทีนี้ผมเซฟไว้ที่ desktop นี่อยู่นี่ LUT นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป มันจะมีอันที่ สิบห้าเนี่ยครับ โอเคครับ เห็นไหมมันจะเพิ่มให้
อ่ะอันนี้มันกลับหัวใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
มันยังไม่กลับ มันยังไม่กลับ มันแค่เอียงเฉยๆลากลากตรงนี้ลงมานิดนึง
มันเอียงเฉย
ประมาณนี้แหละ ประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละ
ๆอ๋อ
อ่า ก็ถ้าตั้งแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอมือถืออีกทีหนึ่งเพราะจอนี้มันดูไม่ได้
ถ้าเราอยากให้มันขาดเราก็เพิ่มขึ้น
ได้ ใช่ครับ
ถ้ามันขาดเกินเราก็ลดลง
ลองปิดตาตัวนี้ดู อันนี้คือก่อน
ค่ะ อ่า
แล้วก็เปิดเห็นนะ
มันก็จะชมพูชมพูนิดนึง
ปิด เดี๋ยวต้องไปดูที่
ละมุนละมุน
ที่มือถืออีกทีนึงเพราะนี่มันดูยากมาก ดูยาก
ว่าจอมันจอมันไม่ไม่
ใช่ สี
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
มันไม่ตรง ใช่ใช่ ทีนี้ถ้าเราได้แล้วเราก็ปิดครับ
ปิดเลย
ระหว่างไลฟ์เราก็มาปรับได้
อ๋อ
ใช่ครับ อ่ะทีนี้ก็ต้องลองไลฟ์ดู
โอ้โอ้ชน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 
แล้วก็ต้องไว้
นี่ไงถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสดเลย
อ๋ออ่ะกด
ใช่
อ่ะดูสิ
กดตึ้ง
เกิดอึ้ง
ทีนี้เราถ้าเราถ่ายถ่ายทอดสดเลย ก็กดตรงนี้ได้เลย แต่ว่าถ้าเราจะทดสอบการไลฟ์ก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
กดตัวนี้เปิดตัวนี้
อ๋อ
อ่า แล้วก็เลือก
ก็เลือก
ใช่ครับ
จำได้ไหม
ค่ะ
เนี่ยต้องกดต้องกดทำเลยทำเลย เดี๋ยวพี่บอกให้
เลยอ่ะอ่ะเธอทำเธอเป็นคนทำไงฉันคนอยู่ตรงนี้
ทีนี้มันจะมีคำว่า software stream ใช่ไหม
อือฮะ
อ่า ให้เราคัดลอกตรงนี้ครับ ปิดตรงนี้ได้เลยครับ ใช่ software stream ใช่
เยอะมาก
คัดลอกวางไว้ตรงนี้นะอ่า
ข้างนอก
ชาร์จชาร์จ
ไหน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 
เนี่ยเนี่ยอ่าที่ที่เราขออนุญาตเขาเมื่อกี้ย่อตรงนี้ลงหน่อย อ่าแล้วก็โอเคด้านล่าง
โอเค
อ่า แล้วก็กด start streaming
Start streaming
ใช่ครับ ไอขั้นตอนตรงนี้ก็คือให้เช็คสัญญาณอินเทอร์เน็ตก่อน เนี่ย ถ้าเขียวคือดี
เขียนอ่า
แดงกับเหลืองคือไม่ดี
ถ้าแรงก็เหนื่อยก็ไม่ต้องไลฟ์
อ่า ถ้าแดงกับเหลืองคือกระตุกกระตุกกระตุกแน่นอน ขั้นตอนที่ตรงนี้ได้แล้วก็มาที่ Facebook ครับ Google
เฟซบุ๊ก
เห็นไหมตรงคำว่าเริ่มถ่ายทอดมันจะมาละ
แล้วก็กดเริ่มได้เลย
กดเริ่มได้เลยครับ
ปึ๊บปรื๊ดเน็ตลง
ไม่เน็ตก็คอมอ่ะ เป็นอีกจอหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะเอาไอ้จอเนี้ยไปใส่ไว้นี่
อือฮึ
โดยการกดเมาส์ตรงนี้ครับ ลากมานี่เห็นนะ
อ๋อ ก็คือลากจากอันนี้ไปใส่อันนู้น
ถูกถูก พวกเล่นเกมเขาจะใช้เลื่อนลงมานิดนึง ไอ้คลิกขวาเนี่ยเป็น Portrait เห็นนะ
อ๋อ มันจะเป็นแนวนี้นะ
ใช่แล้วก็คลิก change มันมาละ
ใช่ใช่ใช่
นี่นี่เมาส์มาอยู่นี่นะ เดี๋ยวจะงงเมาส์อยู่นี่นะ
<chuckles>
มาทางขวานะ
อ๋อเลื่อนมาทางขวาก็จะไปขึ้นอีกจอหนึ่ง
ขวามานี่อะไรนะ นี่นี่นี่เมาส์ตรงนี้ละ
แล้วเราจะทำไงให้มันเต็มอ๋อ
กด นี่ ขยาย
อืม
มาละ ก็คือขยายตรงนี้ เนี่ยครับ
อืม
เดี๋ยวคอมเมนต์มันจะขึ้นตรงนี้ให้
อ๋อ
เนี่ยยาวขึ้นมาตรงนี้เลย นะครับ แล้วเรา ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเซตไลฟ์นะฮะที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะต้องบอกว่าวันนี้เรามากันที่ร้านสุภาพชนนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็น ระหว่างทางนะครับในการที่รถทัวร์นะฮะมาแวะซื้อสินค้านั่นเองนะครับปัจจุบันนี้ก็กลับมาไลฟ์สดด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นการพัฒนาในเรื่องของการขายของด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าอาชีพของเราเนี่ยควรจะไลฟ์สดได้นะครับก็สามารถทำได้ทุกอาชีพนะครับเพราะคุณไม่ต้องไปเช่าที่นะครับและก็สามารถไลฟ์ตอนไหนก็ได้เพราะนั้นเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณนะครับและวันนี้นะฮะถ้าใครนะครับที่ต้องการเซตไลฟ์แบบนี้นะฮะสามารถโทรมาปรึกษาได้นะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจของ Boy Photo Trick นะครับหรือว่าช่อง YouTube Boy Photo Trick นะครับถ้าที่สำคัญเลยนะฮะถ้ารีบนะให้โทรมานะเพราะว่าผมเนี่ยจะเป็นคนรับสายเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากไลฟ์สดมีปัญหาอะไรก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับที่กรุงเทพแล้วนะครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ บาย